สวัสดีค่ะ
ใส่น้ำชาแนลนะคะ องค์ก็ลงมาสิ
วารีสายน้ำชาแนลนะคะวันนี้น้ำหนึ่งจะมาเลี้ยงอะไรคะ
องค์ลงมา เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาค่ะ
ทุกคนแต่ว่ามีปลาดุกด้วยนะ
มีปลาอะไรมั่ง
โยนไกลๆแบบนี้ไม่เอาข้างนอก
หนู
ถ้ามันเลี้ยงไม่รู้เรื่องแม่ก็จะไม่
กูจะโยนใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวมันก็มากินแล้ว
ค่ะ
<laughs>
เห็นไหมคะ ปลาเยอะมากเลย
กูจ๋า
จ้า
น้ำกระเด็นมาเลย
เนี่ยน้องน้อง น้องต้นน้ำก็มาเลี้ยงด้วยเนาะ เอ้าปลาเยอะจังเลยนะต้นน้ำเนาะ เยอะไหมครับ เยอะมากครับ อ่า พี่น้ำหนึ่งก็มาเลี้ยงปลา
กูเจน้ำโยนไปไกลเลยนะ
มีปลาอะไรมั่งนะ
มีปลาดุก
อืม วันนี้ยังไม่เห็นปลาดุกเลย ปลาดุกตัวใหญ่ๆ
แต่ค่อยดู แม่ปลาที่มันมีหนวด
นั่นแหละปลามีหนวด นั่นแหละปลาดุก ไม่นานก็จะเยอะเหมือน น้ำตกทุ่งเฮาแล้วนะ ปลานิลก็มา ปลาตะเพียนก็มี
แต่ปลาดุกกำลังนอนอยู่ กูจ๋า หัว หัว
อีสกนวลจันทร์
เฮ้ยกูน้ำเห็น หัวน้ำเห็นหนวดปลาดุกแล้ว
ค่ะ ไหนปลาปลาดุกอยู่ไหน
เราต้องโยนนิดเดียวก่อนถึงจะมีปลาดุก อ่ะ
อย่าอย่าเยอะกะ
อ้า โอ้
นั่นเห็นไหม
อง
ต้องดูอย่างนี้ดูปลา
องห้ามทำแบบนั้นสิน้ำกระเด็นใส่น้ำหนึ่งแล้ว
นั่น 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 อืม
อืมปลาเยอะมาก
อง
เออเออเร็วเร็ว ไม่ได้ผมเลย ปลาจะเหลือเยอะ ปลาตะเพียนอย่างนี้นักเลย
อืม
กูจ๋าน้ำเห็นปลาดุกแล้ว
ตัวเบิ่มเบิ่มเลยปลาตะเพียน
อืม
ปลาตะเพียน
เฮ้ยกู
ปลาใหญ่แล้วค่ะน่าซื้อซื้อเออ
กูจ๋า
เม็ดใหญ่เอา
กูจ๋า กู
อืม
เมื่อ น้ำหนึ่งจะให้กูดูปลาดุก
ปลา ไหนไหนปลาดุกอยู่ไหน เออนี่ไงนี่ไงปลาดุกนี่ไง
นี่ไงปลาดุกเยอะ
บอกแล้ว
จ้ะ โอ้ปลาดุกก็เยอะเนาะ
แต่ว้า
เออตะเพียนอย่างเยอะเลย เนี่ยปลาดุกปลาดุกเนี่ย ตัวใหญ่
นู่นไง
โอ้
เดี๋ยวหล่นลงไปปลากินหมดนะ ปลากัดกินเนื้อหมดเลยอ่ะ
อืมปลาดุกปลาดุก เอ๊ะปลาทับทิมหายไปไหนแล้วน่ะ
ที่มันอยู่ที่
อาจจะไปไกลๆนู่นแล้วเหรอ
วันก่อนปลาตะเพียนก็เยอะ
กู กู
จ้ะ
ทิ้งแล้วนะมันมีสองสามตัวเออมีนะนะ
กูจ๋า กู กู
นะมีตัวหนึ่ง
อ่าอ่า ทับทิม
ตัวทับทิมมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เนี่ยปลาดุกน้ำหนึ่งปลาดุกอยู่นี่
ไหนอ่ะ น้ำเห็นแล้วเห็นแล้ว
เน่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 เยอะแยะเลยปลาดุกอยู่นี่
กูจะมาดูนี่น้ำน้ำโยนสูงมากเลย
ขอบอยู่ขอบ จ้า โอ
เร็วเร็ว้ เร็วเร็วเออให้มันกิน
อม กูจะเมื่อกี้น้ำเห็นปลาดุกแล้วอ่ะ
จ้า
โอ้โห บุ้มเลย โอ้น้ำหนึ่งนี่มันทิ้งหมดเลยนี่ พอ
เหยียบเลย What?
โอ้เยอะมากปลาเยอะมาก
ชักกระสอบใหญ่มันไปอิ่ม อ๋อมันดุขวงว่ะ
อาหารหมดแล้ววันวันหลังค่อยมาให้ใหม่นะ
ปูจ๋า ปูเหลือนิดนึง
ค่ะ เหลือนิดนึง อย่าให้ถุงตกนะ
ครูจ๋า
ขา
น้ำขอไป เรียน น้ำไปดูเฉยๆ
เนี่ย
อืมที่เห็น
ครูจ๋าน้ำเห็นปลาดุกมา
ดอยสูงสูงคือดอยภูคานะคะ
อะ โองดูดิ
โอ้ยปลาเยอะมากปลาใหญ่
ครูจ๋าดูองดิ คุณน้ำเห็นปลาดุกแล้ว
ค่ะปลาดุกมันอยู่ริมนั่นไงตัวใหญ่มากเลยปลาดุกรัสเซีย เนี่ยปลาบ้าปลายี่สก
เฮ้ย
นี่นี่นี่
ปลานวลจันทร์
จันที่ไหนปลาบ้า
ปลาตะเพียนนวลจันทร์ก็มีนั่นแหละ เนี่ยปลายี่สกเนี่ยหางแดงนี่
ปลาบ้า แดง
ดิ้งดอง
นี่มันนี่มานี่ก็มีเยอะนะ
น้ำหนึ่งลาหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ
แค่นี้นะคะ
อะไรฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
กด ซับสไครบ์ นะคะ
พูดเดี๋ยวนะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวก่อน ไป